พ่อเนย์มาร์เผยพร้อมย้ายฟรีซัมเมอร์หน้า เนย์มาร์ ดา ซิลวา จูเนียร์นะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการย้ายต้นสังกัดแบบไม่มีค่าตัวในช่วงหน้าร้อนปี 2025 นะครับ เนย์มาร์ ดา ซิลวา จูเนียร์นะครับบิดาตัวแทนของกองหน้าชาวบราซิเลียนกล่าวถึงอนาคตของแข้งลูกชายว่าเตรียมย้ายต้นสังกัดแบบไม่มีค่าตัวหลังสิ้นสุดสัญญากับอัลฮิลาลในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 นะครับโดยไม่ปิดกั้นการหวนคืนสู่บาร์เซโลนาด้วยเช่นกันจากการเปิดเผยกับรายการพอดแคสต์ราวแคสเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ว่าแม้ว่าพ่อของเนย์มาร์นะครับจะไม่ได้พูดถึงแผนการที่เป็นรูปธรรมใดๆแต่เขาก็เผยว่าความพร้อมในการเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ของเนย์มาร์นั่นทำให้มีความยืดหยุ่นมากสำหรับการย้ายต้นสังกัดในครั้งต่อไปโดยพ่อเนย์มาร์กล่าวว่าเรามารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนย์มาร์จะรู้สึกอย่างไรเขาจะมีอิสระในการตัดสินใจเขาไม่เคยมีอิสระในการตัดสินใจว่าเราจะไปที่ไหนแบบนี้มาก่อนและการมีนักเตะวัย 32 ปีอยู่ในมือที่เป็นของขวัญสำหรับนักธุรกิจหลายๆคนเนย์มาร์มีสัญญาจนถึงปี 2025 เราไม่รู้อะไรเลยผมมองเห็นถึงการคาดเดาแล้วเราก็เริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องนี้แล้วขณะเดียวกันครับบาร์เซโลนากำลังมองหาแนวรุกฝั่งซ้ายโดยมีนิโก้วิลเลียมนะครับปีกทีมชาติสเปนของแอตเลติกบิลเบาเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆนะครับแต่แข้งวัย 22 ปีมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 58 ล้านยูโรนะครับทำให้ทีมมาซูกาน่ามองหาผู้เล่นที่เป็นฟรีเอเย่นในทางเลือกด้วยเช่นกันนะครับและการย้ายทีมได้แบบอิสระของเนย์มาร์ถือสอดคล้องกับกลยุทธ์ของบาร์เซโลนาแต่ด้วยวัย 32 ปีครับรวมถึงประวัติอาการบาดเจ็บของนักเตะทำให้ทีมมาซูกาน่ายังต้องประเมินข้อดีและข้อเสียรอบด้านด้วยเช่นกันครับอย่างไรก็ตามครับพ่อของเนย์มาร์ยังมองโลกในแง่ดีโดยเน้นย้ำถึงการฟื้นตัวกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมของลูกชายโดยกล่าวว่าตลาดกำลังรอที่จะเห็นว่าเขาจะฟื้นตัวได้เป็นอย่างไรและเขาจะกลับมาได้ดีกว่าเดิมเสมอและมันจะไม่ต่างไปจากเดิมแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเว็บไซต์BallDeawดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ